อืม
ภารกิจนายกนะครับผมก็นายกรัฐมนตรีเตรียมลงพื้นที่ภูเก็ตวันที่ หก มิถุนายนหรือว่าวันพรุ่งนี้วันจันทร์นะครับผม
ค่ะ
ตรวจเยี่ยมการพัฒนาการศึกษาของจังหวัดภูเก็ตพร้อมปาฐกถาพิเศษยุทธศาสตร์ยกระดับท่องเที่ยวไทยสู่การท่องเที่ยวคุณภาพที่ยั่งยืนในการสัมมนากำหนดยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวประเทศไทยครับซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีกำหนดการลงพื้นที่ตรวจราชการจังหวัดภูเก็ตพรุ่งนี้ หก มิถุนายนครับโดยจะไปตรวจเยี่ยมงานการพัฒนาการศึกษาของจังหวัดภูเก็ตณโรงเรียนพุทธมงคลนิมิตรถนนเยาวราชตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ค่ะ
เพื่อมอบนโยบายการศึกษานะครับแบบมีส่วนร่วมและจะเป็นประธานสักขีพยานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงหรือว่า เอ็ม โอ ยู ว่าด้วยการร่วมมือการพัฒนาการศึกษาอย่างยั่งยืนพร้อมกับพบปะผู้นำท้องถิ่นภาคเอกชนภาคธุรกิจและก็หน่วยงานทางการศึกษาเยี่ยมชมการขับเคลื่อนการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาลสู่การเตรียมอาชีวะเพื่อการมีงานทำนะครับซึ่งตรงนี้นะฮะโรงเรียนพุทธมงคลนิมิตรเป็นโรงเรียนที่จัดการศึกษาเพื่อนักเรียนด้อยโอกาสขาดแคลนทุนทรัพย์ไม่เก็บค่าเล่าเรียนและเป็นโรงเรียนวิถีพุทธเสริมสร้างนักเรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรมจริยธรรมมีความรับผิดชอบมีระเบียบวินัยเลื่อมใสในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขโดยเปิดรับนักเรียนชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามครับ
อืม ค่ะหลังจากนั้นนะคะในช่วงบ่ายเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีก็จะไปเป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนากำหนดยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวประเทศไทยค่ะพร้อมกับกล่าวปาฐกถาพิเศษเรื่องยุทธศาสตร์การยกระดับการท่องเที่ยวไทยสู่การท่องเที่ยวคุณภาพที่ยั่งยืนที่โรงแรมบียอนรีสอร์ทกะตะอำเภอเมืองภูเก็ตค่ะสำหรับโครงการยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวแห่งการท่องเที่ยวประเทศไทยนี้นะคะจะเป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนความเห็นและองค์ความรู้ในการพัฒนาการท่องเที่ยวของประเทศไทยสู่การเป็นจุดหมายของการท่องเที่ยวที่สำคัญของการท่องเที่ยวโลกแล้วก็ยังเป็นโอกาสในการที่จะระดมสมองและการกำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาการท่องเที่ยวของประเทศไทยไปสู่ความยั่งยืนและสมดุลด้วยรวมทั้งการสร้างเครือข่ายนะคะในการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐและเอกชนในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเพื่อที่จะเป็นกลไกในการสร้างข้อได้เปรียบด้านการแข่งขันและสร้างความยั่งยืนในอุตสาหกรรมไทยอย่างต่อเนื่องแล้วก็สามารถที่จะปรับตัวให้สอดรับกับการเปลี่ยนแปลงของโลกในทุกมิติอย่างครอบคลุมได้ซึ่งนอกจากนี้นะคะก็ยังเป็นการผลักดันเรื่องของบทบาทของไทยเราเพื่อที่จะเป็นศูนย์กลางเรื่องของสุขภาพนานาชาติด้วยแล้วก็เป็นจุดหมายในการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพระดับโลกนะคะแล้วก็จะตอบรับแผนการประกาศเปิดประเทศของรัฐบาลเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศที่จะเดินทางเข้ามาเที่ยวในไทยอันจะเป็นประโยชน์ต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจในภาพรวมของประเทศไทยต่อไปด้วยค่ะ